สวัสดีครับ มนุษย์ตะขาบ กรีดกรีด ครับ Hoka น่าดีนะ ก็ได้ลองมาแล้วนะ ผมก็ไม่กล้าจะเพิ่มไซส์เพราะว่าด้านหน้าก็จะเหลือประมาณอยู่แค่นี้อยู่แล้ว และดูแล้วภาพน่าจะ ยืดได้นะครับ upper น่าจะยืดพอสมควร ก็เดี๋ยวไปลองดูกัน มาดูรองเท้าอีกทีดีกว่า ดูชัดๆนะครับ สีขาวสะอาดนะ ผมก็ยังเป็นโรคแพ้สีขาวอยู่ ตรงนี้ทำเป็นลายเหมือนเหมือนเปลือกมุกนะ คล้ายๆ วุ้งวิงวุ้งวิง ไม่ทราบในในรูปจะในกล้องจะเห็นไหม โฟมสี เหลืองช่วงนี้และตรงนี้เป็น Pebax นะครับ PEBA Base เขาไม่ได้บอกว่าเป็น Pebax PEBA Base ก็คือวัสดุแนวเดียวกันแต่คนละสูตร ตรงนี้เป็น อี วี เอ นะฮะ นอกจากจะช่วย เสริมความแน่น ก็จะมีความทนทานกว่า PEBA นะครับ PEBA ก็จะ มีช่วงนี้บางหน่อย แต่จะอยู่ใต้เท้าทั้งหมดนะและช่วงหน้าเท้าก็จะ หนาเพื่อรองรับ และส่งแรงเด้งนะฮะ เอาโซค่อนข้างหนานะ แล้วก็ เนื้อแข็งกว่า Rocket X นะครับ ตรงนี้นี่ที่เป็นโลโก้ Hoka นี่นะฮะ ก็คือ แผ่น Pebax นะครับ อันนี้เขาบอกเลยว่าเป็นแผ่น Pebax ด้านหลังผ่า ชัดเจนนะจะเห็นว่านี่ มีผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะเข้าไปลึกแค่ไหนยังไง แต่ตรงนี้ก็ยังเป็น Pebax PEBA ด้วย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า Swallow Tail Swallow Tail เนี่ย จะว่าไปแล้ว Hoka เป็นเจ้าแรกๆที่ทำนะครับ ทำแยกออกมาสองส่วน การทำแยกมาสองส่วนเนี่ย คือทำให้โฟม ยุบง่ายกว่านะ รับแรงได้ ง่ายกว่ายุบง่าย ส่งแรงง่ายนะครับ ไม่ว่าเราจะ ลงเท้าด้านนอกด้านใน จะต่างกับ การที่เป็นก้อนเต็ม ก้อนเต็มเนี่ยจะกดลงไปมันก็จะแข็งกว่ายุบยากกว่า อ่ะดู รองเท้า มีความเฟกน้อยนะครับ ในนี้ใช้แรงเยอะพอสมควร แข็งอยู่นะฮะ รองเท้าแข็งอยู่ ดูโฟมกันบ้าง นุ่มเลยนะครับ อันนี้นุ่ม นุ่มแบบ Rocket จริงๆ แต่อันนี้ก็จะแข็ง นะออกแนวพวก Carbon X ออกแนว Rincon นะ ด้าน ด้านล่างก็จะเป็นโฟมแบบนั้น ออกแนว Rincon จะแน่นๆ หนึบๆ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ใช้ประคอง เท้ากันตกด้วยนะครับ รองเท้าจริงไม่ได้หนาขนาดนี้นะ รองเท้าจริงอยู่หนา ความหนาจะอยู่ที่ประมาณแค่นี้ นะครับ ส่วนด้านหน้า ด้านหน้าจะไม่ขอบจะไม่ ไม่ลึกนะ จะมีอยู่แค่นี้นิดเดียว อ่า ดูความนุ่ม ตรงนี้จะแน่นกว่านะครับ อันนี้แน่นกว่าตรงนี้อย่างชัดเจน เห็นไหมครับ ลองเทียบกันดู upper ค่อนข้างบางนะ ยืดหยุ่น ไม่มากเท่าไหร่ มี overlay ดึงไว้นะ รู เยอะพรุน ลิ้น มาดูลิ้นกัน ลิ้นเป็น gusset นะครับ เย็บลงพื้น มีโครงเย็บลงพื้นทั้ง สองด้านไหมสองด้านนะ ก็จะเย็บลงมาคอยประคองเท้าด้านนี้ ลิ้นค่อนข้างบางนะครับ ออกแนว Rocket X เอ่อ ออกแนว Carbon X รุ่นแรกด้วย เป็นหนังกลับสีอาจจะตกบ้างเชือก เชือกไม่ยืดมากนะบาง ดึงง่ายค่อนข้างลื่นนะครับ อ่าสุดท้ายโครง ตรงส้น โครงอยู่ตั้งแต่บริเวณนี้ อ่า เป็นรองเท้าที่เรียบร้อยดีนะครับ หุ้มนวมเรียบร้อย จะบอกจุดสังเกต Hoka นิดนึงมันก็เป็นจุดที่ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม แต่ก็เป็นจุดที่ดูง่ายๆว่าของปลอมจะไม่เหมือนของแท้คืออะไร ลองดูนะครับ ตัวหนังสือ Hoka จะหันคนละทางเห็นไหมครับอันนี้หันออกทางนี้อันนี้หันออกทางนี้นะฮะ จะเป็นแบบนี้เสมอในทุกรุ่นลองสังเกตดูได้ <laughs> และของปลอมจะเป็น หันฝั่งเดียวกัน หันยังฝั่งเดียวกันยังไงคือหัน ตัวหนังสือก็จะอ่านไปทางนี้หมดนะอันนั้นคือข้อที่ดูง่ายๆเลยสำหรับ Hoka แท้ปลอมนะอินดู insole แต่รุ่นใหม่ๆผมยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองวิ่งดูนะครับแต่รองเท้าสวยดีเนี่ยวิบวับวิบวับ โอเคครับ